สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้มีหัวใจดุจราชสีห์เปี่ยมด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งผู้นำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ ช่องเราจะใช้การพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลัก หากคุณยังไม่เคยผูกดวงแต่ทราบเวลาเกิดนะครับ คุณสามารถเข้าไปผูกดวงตามคลิปที่ผมใส่ไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ ผูกดวงก่อนเพื่อทราบลัคนาเพื่อความแม่นยำนะครับแต่หากไม่ต้องการผูกดวงหาลัคนาก็สามารถฟังต่อไปได้เลยครับ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผมขอบอกกับชาวลัคนาสิงห์ว่าเป็นเดือนที่ท้องฟ้าจะส่งบทเรียนสำคัญมาให้คุณได้เรียนรู้นะครับ นั่นคือบทเรียนของการถ่อมตนแล้วก็การค้นหาพลังจากภายในครับ ปกติแล้วชาวสิงห์จะมีพลังงานและมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ในเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่จุดที่อ่อนกำลังที่สุดในรอบ สิบสอง ราศีนะครับ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนราชสีห์ที่ค่อนข้างจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ แต่ในความอ่อนแรงนั้นกลับกลายเป็นมีพลังลี้ลับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังอย่างน่าอัศจรรย์ครับ ก่อนอื่นครับต้องขอบอกกล่าวกันแบบนี้นะครับ ว่าการพยากรณ์ของช่องเราใช้การคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์ไทยแบบนิรายนะลาหิรีครับซึ่งเป็นการคำนวณตำแหน่งของดวงดาวที่เที่ยงตรงแม่นยำตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับ แล้วก็ตรงตามตำแหน่งของการคำนวณขององค์การนาซาเลยครับ ทำให้การพยากรณ์มีความน่าเชื่อถือและแม่นยำในระดับทศนิยมครับ ดังนั้นตำแหน่งดาวและวันที่ดาวย้ายราศีเนี่ยคุณอาจจะไปฟังช่องอื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกันนะครับ อาจจะแตกต่างจากช่องอื่นที่เขาใช้การคำนวณด้วยสมการแบบเก่านะครับ ก็คือคัมภีร์สุริยญาติที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่านอกจากว่าจะคำนวณคลาดเคลื่อนจากองศาแล้วเนี่ยถึงขั้นคำนวณดาวผิดราศีไปก็มีนะครับ ได้แก่ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์อยู่ในเอ่อถ้าเรามองไปที่ท้องฟ้านะครับ ที่ปรากฏการณ์ล่าสุดที่พวกดาราศาสตร์เขาดูกันเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์อยู่ในกลุ่มดาวราศีมีนนะครับ ดาวปลานะฮะ แต่สุริยญาติเนี่ยคำนวณมาเป็นดาวเสาร์ไปอยู่ราศีกุมอยู่กับราหู ซึ่งไปกันใหญ่เละเทะเลยนะครับ ก็เรียกว่าทายกันไม่ตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าก็ยังทายกันไปนะครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงปฏิทินโหรลาหิรีในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศี หก ครั้งนะครับ แต่ว่ามีดาวย้าย ห้า ดวงนะครับ ก็จะมีดาวพุธครับที่ย้าย สอง ครั้งเลยนะครับ ในเดือนเดียว ดาวพุธจะย้ายครั้งแรกวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ แล้วก็จะย้ายจากราศีกันนะครับ ไปสถิตในราศีตุลนะฮะ จะย้ายอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเลยนะครับ พุธจะย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกในตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นหลังจาก ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุธจะถอยหลังกลับมาที่ตุลอีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือ ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ก็จะย้ายในวันที่เก้าตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยครับไปจนถึงเดือนหน้าเลยสองพฤศจิกายนนะศุกร์ก็จะอยู่ในราศีกันตรงนี้เนี่ยศุกร์เสียตำแหน่งนะครับเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งของเอ่อเป็นนิจนะครับ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับอาทิตย์จะย้ายไปอยู่ในราศีตุลซึ่งอาทิตย์ในราศีตุลก็เป็นนิจอีกแล้วครับ ต่อไปครับสิบแปดตุลาคมไปจนถึงห้าธันวาคมนะครับพฤหัสบดีจะสถิตในราศีกรกฎนะครับพฤหัสบดีจะย้ายสิบแปดตุลาคมนะครับ แล้วก็ดวงสุดท้ายครับก็คือยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะก็คืออังคารจะไปสถิตในราศีพิจิกเป็นเกษตรนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงเจ็ดธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเลยว่าดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้างนะครับเรามาพูดถึงภาพรวมดาวจรแล้วก็อธิบายความหมายของภพเรือนกันก่อนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์เปรียบเสมือนเรื่องราวของราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องเดินทางออกจากบัลลังก์ที่คุ้นเคยนะครับเข้าไปสู่ดินแดนที่เรียกว่าเงียบสงบเพื่อค้นพบพลังภายในของตัวเองนะครับ เรามาดูกันครับว่าดาวแต่ละดวงที่จะบอกต่อไปนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวนี้อย่างไรบ้าง ดาวแรกครับก็คือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับเป็นพลังชีวิตแล้วก็ศักดิ์ศรีของชาวราศีสิงห์เลยครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนตนุนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณเป็นดาวประจำตัวครับเรียกว่าเป็นตนุลักษณ์หมายถึงตัวตนพลังชีวิตความเชื่อมั่นเกียรติยศและภาวะผู้นำทั้งหมดของคุณครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขายังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับอยู่ในภพกดุมภะก็คือเรื่องของการเงินแต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ แปลว่าเรื่องของการติดต่อประสานงานเพื่อนฝูงสังคมนะครับแต่ว่าได้ตำแหน่งตรงนี้เป็นนิดครับก็คืออ่อนกำลังนะครับดับแสงนะไร้พลังมากที่สุดนะในสิบสองราศีเนี่ยอาทิตย์ในราศีตุลคืออาทิตย์ที่อ่อนกำลังที่สุดครับ ดังนั้นเนี่ย คุณกำลังมาเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าเหมือนราชสีห์ที่ สูญเสียพลังงานความเป็นผู้นำนะครับหรือว่าเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ถูกเมฆบดบังแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ความมั่นใจในตัวเองของคุณอาจจะหดหายลงในช่วงเวลานี้นะครับจากที่เคยกล้าแสดงออกเป็นผู้นำอาจจะกลายเป็น กล้ากล้ากลัวกลัวหรือว่าตัดสินใจไม่ค่อยได้นะครับรู้สึกท้อแท้หมดไฟแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคม ช่วงเวลานี้ถือเป็นบททดสอบหลักของคุณเลยครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีนะครับเลขห้านะครับพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นเข้าภพวินาศเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพรที่มองไม่เห็นนะฮะ พฤหัสบดีสำหรับคุณเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะครับปุตตะหมายถึงความสุขความคิดสร้างสรรค์การลงทุนและบุตรนะครับส่วนมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงมรดกสิ่งลี้ลับนะครับ ใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะของชาวราศีสิงห์ครับ ในวันที่สิบแปดตุลาคมนี้พฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ภพวินาศนะครับในราศีกรกฎ ภพวินาศเนี่ยหมายถึงเรื่องของเบื้องหลังนะครับความเสียหายเรื่องปกปิดการเดินทางไกลแล้วก็เรื่องทางจิตวิญญาณนะครับที่สำคัญก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่มีพลังเป็นมหาอุดนะครับก็คือมีพลังที่สูงที่สุดในสิบสองราศีเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการที่ดาวดีอยู่ในเรือนเสียมักจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยกลับให้ผลดีอย่างยิ่งนะครับเป็นวิปริตราชาโยคนะครับเปรียบเสมือนการที่คุณทำของบางอย่างหล่นหายไปหรือว่าคาดไม่ถึงนะครับแต่กลับไปเจอสมบัติที่ล้ำค่าซ่อนอยู่ในจุดนั้นนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้ใหญ่ก็คือพฤหัสบดีนะคอยช่วยเหลือคุณอยู่หลังม่านนะครับอยู่เบื้องหลังอย่างเต็มกำลังเลยครับความช่วยเหลืออาจจะมาในรูปแบบของปัญญาที่เกิดจากการปลีกวิเวกนะครับอาจจะเกิดเรื่องของการได้รับเงินมาจากแหล่งที่มาที่ไม่เปิดเผยหรือการรอดพ้นจากปัญหาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับ ต่อไปครับดาวศุกร์เลขหกครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของการงานและการเงินของคุณนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหมายถึงการงานตำแหน่งสถานะทางสังคมนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับเป็นเรื่องของการติดต่อของคุณนะครับ ในช่วงเวลาวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพกระดุมพระนะครับก็คือเรื่องของการเงินรายรับแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เป็นนิจก็คืออ่อนกำลังมากที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคุณค่อนข้างจะมีปัญหานะครับสถานะทางการงานส่งผลเสียต่อการเงินเหมือนการลงแรงทำงานแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เงินในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการใช้เงินจ่ายเงินไปนะครับลงทุนลงแรงไปแต่อาจจะยังไม่ได้รับดอกผลในช่วงเวลานี้นะครับก็รอให้ดาวศุกร์ย้ายราศีก่อนน่าจะดีขึ้นนะครับต่อไปครับดาวเสาร์และราหูนะครับถือว่าเป็นบททดสอบเรื่องความสัมพันธ์นะฮะความหมายของดาวนะครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนนะครับส่วนราหูนะครับเจ้าแห่งความลุ่มหลงและเครื่องไม่เรื่องไม่คาดฝันก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองหุ้นส่วนเช่นเดียวกันนะครับการโคจรตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์สถิตอยู่ในภพมรณะนะครับมรณะหมายถึงการจบสิ้นทางไกลความลับการสิ้นสุดนะครับส่วนราหูสถิตอยู่ในภพปัตตนิโดยตรงเล็งลัคนาครับความหมายก็คือว่าเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องห่างกันนะครับความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอยู่ใกล้กันได้ได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในขณะที่ราหูนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนินะครับแม้ว่าราหูจะค่อนข้างจะคาดเดาไม่ค่อยได้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็ใจร้อนผงผางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะนำพามาซึ่งสถานการณ์ที่แปลกใหม่นะครับทำให้เกิดความเข้มข้นแล้วก็ซับซ้อนในชาวลัคนาของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อไปดาวอังคารครับ ดาวอังคารเนี่ยก็คือเรื่องของความกล้าแข็งขยันนะครับ ความหมายของดาวนะครับ อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ แปลว่าบ้านครอบครัวยานพาหนะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนของความสำเร็จเรื่องคุณธรรมการเจริญเติบโตนะฮะ เมื่อดาวอังคารนะครับ อังคารเนี่ยเขาได้โคจรมาเป็นประอยู่ในราศีตุลอยู่ตั้งแต่กลางๆเดือนกันยายนแล้วครับ มาเป็นประในภพสหัชชะนะครับ หมายถึงเรื่องของ การติดต่อประชาสัมพันธ์เพื่อนฝูงสังคมนะครับ ก็อยู่ในเป็นประอยู่ตรงนี้เกือบทั้งเดือนนะครับ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยเขาจะย้ายไปเข้าราศีพิจิกนะครับ เป็นเกษตรเข้มแข็งมากๆนะครับ อยู่ในภพพันธุ ก็จะแปลว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณก็อาจจะขาดความกล้าหาญในการต่อสู้ หรือว่ามีเรื่องที่ขัดแย้งกับพี่น้องเพื่อนฝูงได้ง่ายนะครับ แต่ในช่วงปลายเดือนนะครับ พลังงานของคุณ พลังงานของดาวอังคารตรงนี้จะกลับคืนมานะครับ ปัญหาในเรื่องบ้านและครอบครัวจะได้รับการแก้ไขแล้วก็กลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาวิเคราะห์ดวงชะตาในแต่ละด้านครับ เราพูดกันเรื่องของด้านการงานก่อนครับ เรื่องของด้านการงานครับ เป็นเดือนที่การงานค่อนข้างจะติดขัด แล้วก็ไม่เป็นดังใจนะครับ ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานเนี่ยที่เป็นนิจอ่อนกำลังอยู่ในราศีกันนะครับ จะทำให้รู้สึกว่าคุณทำงานหนักแต่ผลตอบแทนค่อนข้างจะไม่คุ้มค่านะครับ หรือว่าโปรเจกต์ที่ทำอยู่อาจจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร นอกจากนี้แล้วยังมีดาวมฤตยูและเกตที่อยู่ในราศีพฤษภภพกัมมะของคุณเนี่ยนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแบบกระทันหันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโครงสร้างในองค์กร อาจจะมีการย้ายแผนกหรือเปลี่ยนหัวหน้างานอย่างไม่ทันตั้งตัวนะครับ คุณอาจจะได้ตำแหน่งหรือว่าอาจจะเสียตำแหน่งนะครับ อาจจะรู้สึกไม่ไม่ค่อยมั่นคงว่าวุ่นวายในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ว่าในความวุ่นวายนี้เนี่ยเรียกว่าดาวพฤหัสบดีในภพวินาศเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่บางคนแอบให้การสนับสนุนคุณอยู่อย่างลับๆ หรือว่ามีโอกาสดีๆที่มาจากต่างประเทศหรือช่องทางที่คุณไม่ได้สนใจมันไม่ได้ใส่ใจมันนะครับกำลังรออยู่ ขอให้อดทนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ในเรื่องการเงินครับ การเงินมีสองช่วงครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม ถือว่าดีมากครับ ดาวอาทิตย์ประจำดาวประจำตัวดาวตนุรักษ์ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินครับ ทำให้คุณมีพลังในการหาเงินมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลานี้ขอให้รีบเก็บออมไว้ให้ดีครับ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ดาวประจำตัวคุณจะอ่อนกำลังลงนะครับ ทำให้พลังในการหาเงินลดลงนะครับ ประกอบกับดาวการงานที่เป็นนิจจะส่งผลให้รายรับ จากการงานหลักอาจจะลดลง หรือมีรายจ่ายเรื่องงานเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ พลังของดาวพฤหัสบดีมหาอุดนะครับ แม้ว่าเขาจะอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้คุณมีโชคลาภจากแหล่งที่ไม่คาดคิดนะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินประกันนะครับ ได้เงินส่วนแบ่งจากมรดกนะครับ หรือมีคนใช้หนี้เก่าที่คุณอาจจะลืมไปแล้วนะครับ เงินเก่าๆที่คิดว่าเอ้ยมันคงไม่ได้แล้วล่ะ มันจะกลับมาได้ในช่วงเวลานี้ได้ครับ ในเรื่องความรักครับ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นความลับเก่าๆ หรือปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมอาจจะถูกขุดคุ้ยขึ้นมากลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อาจจะมีเรื่องที่ต้องจับเข่าคุยกันอย่างจริงจังเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปสู่ทิศทางใหม่ หรืออาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันจากคู่ครองที่ทำให้คุณเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าการที่พระราหูนะครับเลขแปดเนี่ยเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยเรียกว่าคู่ครองจะยังมีความมั่นคงอยู่นะครับ แต่ว่าขอให้ใช้ความจริงใจต่อกันนะครับ เพราะว่าราหูตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการหลอกลวงนะครับ การที่เรียกว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมต่อกันนะฮะ ต้องเป็นใช้ความจริงใจต่อกันแล้วชีวิตจะดีครับ ส่วนสำหรับคนโสดครับ อาจจะเป็นช่วงที่ได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างนะครับ เป็นความรักที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ แล้วก็อาจจะไม่เปิดเผยในทันทีครับ ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาแบบกระทันหันนะครับ ราหูมะเร็งลัคนาเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ เพราะว่าราหูเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม เป็นเรื่องของอะไรที่ไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของสุขภาพและก็โชคลาภนะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือพลังชีวิตของคุณเองนี่แหละครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วเนี่ย ดาวประจำตัวที่เป็นนิจจะทำให้คุณรู้สึกหมดไฟอ่อนเพลียและก็เหนื่อยง่ายกว่าปกติครับ โรคที่ต้องระวังเนี่ยก็คือโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะฮะ ความดันโลหิต กระดูกสันหลังนะครับ เรื่องของหลอดเลือดนะครับ ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หาเวลาทำสมาธิหรือสวดมนต์นะครับ ตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในภพวินาศ ก็คือเป็นจะเป็นยาที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกก็คืออาทิตย์ในราศีตุลตรงนี้เนี่ยก็จะไปเจอกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู มีเกณฑ์ที่จะเป็นอุบัติเหตุนะครับ การผ่าตัดนะครับ หรือเลือดตกยางออกได้ต้องระวังให้ดีนะ โดยเฉพาะ ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวตนุรักษ์ของคุณนะครับ มีเกณฑ์นี้อาจจะมีเกณฑ์ของความขัดแย้งนะครับ ความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือคนที่อยู่ในสังคมแวดล้อมนะ ตรงนี้ต้องเรียกว่าต้องสงบปากสงบคำสักนิดหนึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภครับ โชคลาภจะมาจากการเสี่ยงโชคโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะ แต่โชคดีจะมาจากเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับ อาจจะได้ ความช่วยเหลือแบบลับๆนะครับหรือการได้รับผลประโยชน์จากความเสียหายบางอย่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่านำโชคลาภมาให้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่ราหูเล็งลัคนาเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้างแต่ก็ขอให้พอดีพอดีนะครับอย่าไปคาดหวังกับมันมากนะครับเพราะว่าถ้าลงทุนไปตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวจะโกรธกันนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องเวลานี้นะครับช่วงเวลานี้ก็คือการสูญเสียความมั่นใจนะครับเรียกว่าอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้หมดหวังนะครับแล้วก็รู้สึกแบบค่อนข้างจะบางคนถึงขั้นเป็นสิงซึมเศร้าไปเลยนะครับอาจจะเข้ามาครอบงำจิตใจอย่างมากนะตรงนี้ก็ต้องผ่อนคลายแล้วก็เรียกว่าต้อง คอยใช้เรื่องของสติมายับยั้งความ ทดท้อใจตรงนี้นะครับ ต้องระวังอีกในเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนพี่น้องนะครับดาวอังคารที่เป็นประในภพสหัชชะแล้วก็มาเจอกับดาวพุธนะครับอังคารพุธเนี่ยคู่วิวาทะนะครับอังคารอาทิตย์เนี่ยก็เป็นคู่ขัดแย้งนะอาจจะมีเรื่องผิดใจกับคนรอบข้างได้ง่ายนะครับ แล้วก็เรื่อง อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องความรักครับเรียกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะอารมณ์ยังไม่ค่อยมั่นคงครับดาวศุกร์ยังไม่ค่อยดีนะครับส่งผลในเรื่องของความรักความเรื่องหัวใจที่เรียกว่ายังเปราะบางอยู่นะต้อง คอยก่อนนะครับคอยก่อนถ้าใครคิดจะ พูดอะไรที่สำคัญในช่วงเวลานี้นะครับ โดยสรุปแล้วก็คือเดือนตุลาคมนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าอา อาจจะก้าวเข้าไปสู่เบื้องหลังในช่วงเป็นช่วงชั่วคราวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำตลอดเวลาแต่หันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองครับใช้ชีวิตให้ช้าๆลงแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่มองไม่เห็นที่กำลังคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับผมขอฝากคำคมจากอาร์โนชวาชเนเกอร์นะครับไว้เป็นกำลังใจครับ ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการเอาชนะแต่มาจากอุปสรรคที่คุณต้องดิ้นรนต่อสู้ เมื่อคุณผ่านความยากลำบากและตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้นั่นแหละคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ